จุดเริ่มต้นคือว่าแต่ก่อน ก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะครับ
ครับผม
ใช้ชีวิต เป็น ลูกน้องเขา ก็มันก็มีความลำบากอยู่เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานตลอด
ครับผม
เบิดมื้อบ่มียามได้พักได้พักคือพักเที่ยงเทื่อเดียว
ครับผม
ทีนี้ก็เลยว่ามันเมื่อยล่ะ เมื่อย อยากหาเฮ็ดอิหยังที่มันอยู่บ้านเจ้าของแล้วก็ได้อยู่กับลูก ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นำจั่งซี้นะครับ ก็เลยคิด
ครับผม
พากันเก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็ สร้างโตขึ้นมา เริ่มต้นอยู่นี่ มีงัวอยู่ห้าโต
ห้าตัว
จากห้าโตครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนเทื่อแรกลงมาน่ะคือว่าต้นทุนเรามันก็น้อยเนาะ
ครับผม
เราก็เริ่มสร้าง สร้างจากห้าโตไปก่อน พอดีมันก็ มีออกลูกออกหยังเนาะต่อปีมันก็ ปีหนึ่งห้าโต ก็ได้ห้าลูก จั่งซี้
ครับผมแล้วตอนนี้มีจักตัวแล้วครับตอนนี้
มันก็ ตอนนี้มีทั้งเบิดทั้งรวมทั้งงัวน้อยงัวหยังมาทั้งเบิดนี่ตอนนี้สิมีอยู่ สามสิบห้าโตครับ
สามสิบห้าตัวจาก
ครับ ค่าอาหาร เราหักลบค่าอาหารกับค่าน้ำนมที่เพิ่นให้มาที่ เราสิบวกลบแล้วมันสิ ตกอยู่ มื้อหนึ่งสิได้อยู่มื้อละพันพันกว่าบาทพันน้อยๆครับ
มือละพันกว่าบาท โอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่ บ้าน โนนหล่องตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับนี่พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเกษตรกรนะครับ เลี้ยงโคนมนะครับ ผม เป็นหนุ่มโรงงานนะครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ โดยการตั้งหลักสร้างตัวนะครับ มาทำอาชีพ เป็นฟาร์มวัวนมนะครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำรู้จักกับ อัมพลหอมหวน สวัสดีครับอัมพลครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมนายอำพรหอมหวน
ครับผม
ครับ
พี่กันนี้อยู่ใส่เนาะครับ
พิกัดนี่อยู่บ้านโนนลองตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมจุดเริ่มต้น ที่มาเฮ็ดงัวนมนี่เขา เป็นไปเป็นมาอย่างไรครับ
จุดเริ่มต้นคือว่าแต่ก่อน ก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะครับ
ครับผม
ใช้ชีวิต เป็น ลูกน้องเขา ก็มันก็มีความลำบากอยู่เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานตลอด
ครับผม
เบิดมื้อบ่มียามได้พักได้พักคือพักเที่ยงเทื่อเดียว
ครับผม
เอาง่ายก็เลยเฮ็ด อยู่ประมาณ สิบเกือบยี่สิบปีครับ
ครับผม
ชีวิตโรงงาน มาตอนนี้ก็เลยว่ามันเมื่อยล่ะ เมื่อย อยากหาเฮ็ดอิหยังที่มันอยู่บ้านเจ้าของแล้วก็ ได้อยู่กับลูก ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นำจั่งซี้นะครับ ก็เลยคิด
ครับผม
พากันเก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็ สร้างโตขึ้นมา คือว่า อยู่แถวบ้านเพิ่นก็ มีอาชีพ อาชีพหลักง่ายๆอยู่ในโซนแถวโนนลองแถวนี้ก็คือว่าเพิ่นสิเลี้ยงวัวนมนี่แหละครับ
ครับผม
อาชีพหลักเลย
ครับผมเริ่มต้นเขาอ่ามีงัวจักโตครับตอนนี้
เริ่มต้นอยู่นี่ มีงัวอยู่ห้าโต
ห้าโต
จากห้าโตครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนเทื่อแรกลงมาน่ะคือว่าต้นทุนเฮามันก็น้อยเนาะ
ครับผม
เฮาก็เริ่มสร้าง สร้างจากห้าโตไปก่อน พอดีมันก็ มีออกลูกออกหยังเนาะต่อปีมันก็ ปีหนึ่งห้าโต ก็ได้ห้าลูก จังซี้
ครับผมแล้วตอนนี้มีจักโตแล้วครับตอนนี้
มันก็ ตอนนี้มีทั้งเบิดทั้งรวมทั้งงัวน้อยงัวหยังมาทั้งเบิดนี่ตอนนี้สิมีอยู่ สามสิบห้าโตครับ
สามสิบห้าตัวจากห้าตัวเป็นสามสิบห้าตัว
ครับ แม่น
ครับผมแล้ว ถ้าเขาออกลูกนี่ตัวผู้ตัวเมียนี่เขาต้องคัดแยกจังไงครับ
ตัวผู้ งัวนมนี่ส่วนมากเขาสิใส่เฉพาะงัวเมียงัวตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตัวผู้ส่วนมากตอนนี้อาหารก็แพงแน่ เขาก็กำลัง สิเลี้ยงก็บ่ไหวเพราะว่าต้นทุนอาหารมันสูง
ครับผม เขาจะเก็บไว้แก่ตัวเมีย
ครับเก็บไว้เฉพาะตัวเมียครับ
ครับผมตัวผู้เขาก็แยกออก
ครับตัวผู้ก็แยกออก
ครับผม
คือว่าปล่อยออกไปไผอยากเลี้ยงก็เอา ปล่อยให้เพื่อนไปนะครับ
ครับผม แล้วเขาเลี้ยงงัวงัวนมนี่มันมีผลดีจังใดครับ
มันเป็นอาชีพนี่เอาง่ายๆว่าเงินที่มีเข้าซุมื้อ
เขาซุมือ
ครับเพราะว่า
ครับผม
ค่าอาหาร เฮาหักลบค่าอาหารกับค่าน้ำนมที่เพิ่นให้มาที่ เฮาสิบวกลบแล้วมันสิ ตกอยู่ มื้อหนึ่งสิได้อยู่มื้อละพันพันกว่าบาทพันน้อยๆครับ
มือละพันกว่าบาท โอ้ก็คือเขาก็มีรายได้ทุกวัน
ครับ ครับครับมีรายได้ทุกวัน
ก็คือมีรายได้จุนเจือ
ครับ
ครอบครัวตลอด
ครับครับมี
ครับผมก็คืออันนี้คือผลดี
ครับ
ครับผมและผลเสียที่เขาเลี้ยงแล้วมีอุปสรรคอย่างไรนะครับในการเลี้ยง
ผลเสีย มันก็คือ ต่อ โรค มันโรคมันมีขึ้นมาคุปีคือกัน
ครับผม
เนาะโรคเนาะเอาง่ายๆคือหน้าฝน
อืม
มันก็เสี่ยงต่อไอ้โรคปากเท้าเปื่อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ปากเท้าเปื่อยนี่ก็สิค่อนข้างก็สิรุนแรงแน่ งัวเพิ่นก็ก็แม่นเพิ่นได้เป็นลงปุ๊บเพิ่นก็สิบ่กินอาหารได้บัดนี้
อืม ครับ
เสียให้เพิ่น
ป่วยบ่สำบาย
ป่วย ครับบ่สำบาย
เอ่อ
ต้องรักษาเพิ่นอีกมันก็
ครับ
ลางโตกับเบิ่งบ่ทันจั่งซี้ก็ล้มหายตายจากก็มีครับ
อืมอันนี้คืออุปสรรคเนาะ
ครับอุปสรรค
ครับผมแล้ว บัดนี้เขา ทำการรีดน่ะเอ่อเขามีวิธีการอย่างไรในการรีดนะครับ
งัวนมนี่เฮาสิรีดช่วง เช้ากับ ช่วงแลง
ครับผม
เช้าก็รีดประมาณหกโมงหกโมงเช้า
สองเทือสองรอบ
ครับสองรอบรีดสองรอบ
ครับผมอืมเอาในจำนวนสามสิบห้าตัวเนี่ยเขาเขาให้นมนมจากตัวครับดีนี้
อยู่นี่ ตอนนี้ได้รีดอยู่ สิบสองตัว
สิบสองตัว
ครับสิบสิบสอง
ในฟาร์มนี่ทั้งเบิดสามสิบห้าตัวมั้งครับ
ครับครับ ครับเฮา ตัวนี้งัวนมเนี่ยมัน สิง่ายกว่างัวบ้าน
ครับ
เพราะงัวตัวนี้เป็นงัวปล่อย งัวเพิ่นนี่ตัวนี้เพิ่นสิหิวอาหารยามมื้อเช้าเฮาสิมารีดเพิ่นสิฮู้เองดอก
ครับ
พอเฮาเปิดคอกปุ๊บ กะว่าซองเฮามันมีอยู่หกตัว
ครับผม
เพิ่นสิออกไปหกตัวสุดแรกเลยที่เพิ่นเคยเข้า
อืมช่องไฟช่องมัน
ครับช่องไผช่องมัน
อืม
บ่แตกแถว
ครับผม ก็คือขั้นตอนการรีดเขาต้องเริ่มต้นอย่างไรก่อนต้องมีการทำความสะอาดอีกอย่างเนี่ยบ่ครับ
มีครับตอน ก่อนสิรีดเฮาก็ทำความสะอาด คือว่าเฮาก็ต้องล้างเต้าให้สะอาดล้างเต้านมของเพิ่นให้สะอาดแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดเต้าให้แห้ง
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือวิธีการรีดเขาอืมแล้วรีด
ครับครับ
รีดครั้งหนึงนี่ เขาสามารถได้ได้จากรีดจาก จากถังตัวครับ
ตอนนี้ของผมรีดอยู่สิบสองตัว
ครับผม
สิบสองตัวสิได้อยู่ คาบเช้า คาบเช้าสิได้อยู่แปดสิบโลครับ
แปดสิบโล อืมก็คือมีสองรอบก็คือเช้ากับแลง
ครับครับมีสองรอบ ครับแต่ว่าช่วงบ่ายมันก็สิบ่คือช่วงเช้าเช้า
อืมสงสัยจะได้หลายเนี่ย
ครับช่วงเช้าสิได้หลายแน่
อืม
ช่วงบ่ายสิได้หน่อยแน่
ครับผม
ลดลงมาเหลืออยู่ถัง ถังครึ่งๆนี่ละ
อืม อันนี้เขาก็ไปส่งอันนั้นก็ไปส่ง
ครับครับ ไปส่ง
เขามีตลาดรองรับอยู่แล้ว
ครับครับมีตลาดรองรับอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ก็เลี้ยงมาได้จักปีแล้วครับนี่นี่
นี่เลี้ยงมา หกปีแล้วครับจากที่ลงมาจากบ้าน
ครับผม หกปี
ครับ
แต่แรกๆมาอยู่บ้านเลย
ครับ
แล้วเอ่อเป็นไดนะครับประสบความสำเร็จบ่ถือว่าโอเคบ่ในการเลี้ยงวัวนมนี่ครับ
ก็โอเคอยู่ กับพอได้ใช้อยู่ได้ล่ะ
พอได้ใส่อยู่
ลูก
ครับผม
สิไปเรียนหนังสืออยู่นี่
อืม
ก็ได้ใช้ต่อเดือนอยู่ดอกสองหมื่นห้า
ครับผม
ครับพอได้อยู่พอได้อยู่หักค่าอาหารออกไปแล้ว
พอได้ อืมก็คือ
ค่าอาหารก็บ่บ่เป็นถือได้ครับ
ครับ
อาหารนี่งัวซ้ำนี่เนี่ย ห้าหมื่นอยู่ได้ครับนี่อาหารนี่
ครับผม ก็คือเขาก็บวกลบคูณหาร
บอกโลคูณหารออกมาแล้วเหลืออยู่ใส่อยู่ประมาณสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าอืมก็คือพอได้ใช้
ครับ ครับพอได้ใส่
ครับผมอืมอันนี้คือการวางแผนที่ว่าเขาเคยเฮ็ดงานโรงงานเนาะแล้วกลับมาอยู่บ้านก็เลี้ยงงัวเนาะ
ครับ
อยาก เอ่อฝากพี่น้องเขาหรือว่าหมู่เพื่อนเขาที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพกรุงไทยนะครับมีการวางแผนอยากให้มีการวางแผนในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรอย่างไรนะครับ
คือว่า ชีวิตผมเอาตามชีวิตผมเนาะ
ครับผม
คือว่าแต่ก่อน เหตุงานโรงงานชีวิตบ่เลิศหรูเลยครับ
ครับ
ไป หมู่ชวนไปเที่ยวมหันหมู่นี้เงินออกที่ไปเที่ยวมหันหมู่นี้บ่ได้ไปนำหมู่ใด
ครับ
คือว่าเฮาเอาชีวิตติดดินเลิกงานแล้วเฮาคือกลับบ้านกลับห้อง
ครับผม
บ่แม่นว่า เงินออกปุ๊บสิไปพูดไปเซอร์ฟรีอยู่ห้องอาหารหรูๆบ่แม่นแบบนั้นสิบ่มีเงินเสียงานจนเฒ่าได้แบบนั้นเด้
ครับ
เพราะว่านี่เฮา นี่เฮามีเงินปุ๊บ เฮาก็เก็บไว้อย่างเฮาอยากจั่งซี้เฮาก็มากินอยู่ห้องเฮากินจัก แต่แม่นคนกินเนี่ยก็จักขวดหนึ่งสองจั่งซี้นะแก้เมื่อยซื่อื
ครับผม อ ม
บ่ต้องไปแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบนั้นมันสิบ่มีเงิน
ครับผม เก็บเงินไว้
ครับเก็บเงินไว้
มาสร้างหลักสร้างฐานอยู่บ้านเฮา
ครับ แม่นครับ
ครับผมโอ้ดีหลายๆครับนี่ นี่ที่ว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับพี่น้องในการ เอ่อเคยเฮ็ดงานโรงงานนะครับเก็บเงินสะสมแล้วก็ลงทุน แรกๆก็ห้าตัวก็ตอนนี้ก็มีสามสิบห้าตัวแล้วสามารถกลับมาอยู่บ้านแล้วมีเงินเดือนใช้นะครับบ่ต้องลำบากเป็นนายเจ้าของเนาะ
ห้าตัวห้าตัว ครับ ครับ
โอ้สุดยอดหลายๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เกษตรกรดีเด่นนะครับอัมพรหอมหวนนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ